พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายภละนี้ของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ คืออริยสาวกนั้น เมื่อธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อันบัณฑิตแสดงอยู่ ย่อมได้ความรู้อรรถย่อมได้ความรู้ธรรม ธรรมวินัยที่ตถาคต ประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ เขาทำประโยชน์ไว้ในใจกำหนดจิตทั้งปวงเงี่ยโสตฟังธรรม สองประเด็นนะ ประเด็นแรก เขาจะ สนใจเงี่ยโสตลงฟัง คำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ นี่เป็นกำลัง แต่ถ้าปุถุชนเนี่ยก็จะไม่อยากฟัง จะไม่มีกำลังที่จะอยากจะฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ แต่โสดาบันจะมีกำลังตรงนี้ละอยากฟัง กำลังอันที่สองเนี่ย เป็นกำลังที่จะเข้าใจ เป็นกำลังที่จะเข้าใจ คำของตถาคต อันบัณฑิตแสดงอยู่ นี่เป็นกำลังสองข้อ พละหมายถึงกำลัง รวมแล้วก็คือ เจ็ดข้อ นะ ก็เห็นว่าเจ็ดข้อเนี้ย มัน เป็นรูปธรรม ดูจับต้องได้ดีแล้วเราก็ตรวจสอบตัวเราเองได้ว่าเรามีกำลังแบบนี้ไหม ซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกว่า ถ้าเรามีเจ็ดข้ออย่างเนี้ย พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการนี้แล ย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสตาปัตติผล เห็นไหม คนคนนั้นเป็นโสตาปัตติผล พระองค์ บัญญัติคุณธรรมของความเป็นโสดาบันไว้เนี่ย รวบรวมไว้ห้าสิบกว่านัยยะเนี่ย เพื่อให้เราตรวจสอบตนเอง พระองค์บอกเนี่ยถ้าเรามีคุณธรรมอย่างเนี้ยในตนเนี่ย ให้เราพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว เรามีอสาธารณญาณ ญาณคือความรู้ที่ไม่มีในปุถุชนทั่วไป อยากให้พวกเราเป็นโสดาบันเพราะอะไร เพราะมาเจอพระสูตร สองสามพระสูตรที่ พอ ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกตระหนักว่า เรา ไม่เป็นอริยะไม่ได้ พระสูตรที่ บ่งบอกความยากของการได้เกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้ง ยากมาก ในพระสูตรเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ที่ทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก พระสูตรนี้ทำให้เราทราบว่าการจะได้เกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้ง ไม่ใช่ง่าย นานเท่ากับการบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นั่นคือมนุษย์โดยปกติทั่วไปพอตายแล้วเนี่ย จะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งคือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานมาก มันจะไม่เหมือนกับเราคิดเอาเองว่าโอ้เราทำบุญสุนทานแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วเรา ตายจากนี้คงได้เกิดเป็นมนุษย์อีกอันนี้คิดเอง นะ และพระสูตรที่สอดรับเชื่อมโยงกันคือพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้ว ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อย โดยที่แท้แล้วเนี่ยสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา ถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บ กับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้ และพระองค์ก็ไล่เลียงไปทุกภพเลย มาถึงภพมนุษย์นี่ บอกว่าสัตว์ที่ตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเหลือน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วเนี่ยสัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า เท่ากับลงนรกเท่าปริมาณดินมหาปฐพี มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสแล้วเนี่ยคือผิดไม่ได้ พระองค์ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สองว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีแนวมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ลงไปเกิดในเดรัจฉานเท่าดินมหาปฐพีเหมือนกัน ตรัสมนุษย์ครั้งที่สามว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย แค่เศษดินปลายเล็บไปเป็นเทวดา โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือความจริงที่ผิดไม่ได้ ดังนั้นเราจะเริ่มประเมินแล้วว่าเราจะเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บหรือไม่ เมื่อเราตายไปแล้ว ซึ่งท่านตรัสเนี่ยคือภาพรวมของมนุษย์ทั้งโลก ที่ตายไปแล้วเนี่ยลงข้างล่างเกือบหมดสามคติข้างล่าง ดังนั้นจากแค่สองพระสูตรเนี่ยเป็นความเสี่ยงเหลือเกิน เป็นความเสี่ยงมหาศาลที่ เราจะต้องไป เกิดในอบายอีกครั้งหนึ่ง นะ พระศาสดาตรัสอีกว่าสัตว์ที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ยมีน้อยมาก เศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ก็เลย เห็น นายกสมาคม พุทธวจนะนะ อยากให้พวกเราได้ฟังธรรมก็เลยอืม หัวข้อนี้ดีทีเดียว นะ คืออยากให้ เจ้าหน้าที่ของศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ทุกๆคนที่มาฟังธรรมในโอกาสที่ เราจะไม่มี นะอาคารเหล่านี้แหละแต่จะปรับปรุงใหม่จะ เห็นกันเป็นครั้งสุดท้ายนะ เจ้าที่ของศูนย์อาจจะ ขยันทำงานกันแบบเครียดครัด นะ จนอาจจะลืมปฏิบัติภาวนา หรือลืมคิดว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม เราจะได้กลับมาคิด ว่า เออชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร นะ